คุณผู้ชมคะครบรอบ 17 ปีแล้วนะคะสำหรับการหายตัวไปของทนายสมชายนีละไพจิตรค่ะวันนี้ครอบครัวรวมถึงทางแอมเนสตี้เองก็เดินทางไปยื่นหนังสือเพื่อจะทวงถามความคืบหน้าถึงทาง DSI ด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
17 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นศูนย์เลยคุณอาม
อืม
ศูนย์ในเรื่องของความหวังแล้วก็ศูนย์ในเรื่องของความคืบหน้าทางคดีต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะคะซึ่งวันนี้เองก็นำโดยนางอังคณานีละไพจิตรพร้อมด้วยครอบครัวรวมถึงทางแอมเนสตี้มาร่วมกันกว่า 20 คนค่ะเพื่อที่จะมาทวงถามความคืบหน้าจากทาง DSI สำหรับการหายตัวไปในโอกาสที่วันนี้ก็ครบรอบ 17 ปีนะคะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยในวันที่ทนายสมชายเนี่ยหายตัวไปวันนั้นตรงกับวันที่ 12 มีนาคม 2547 ค่ะในช่วงของการปกครองของนายทักษิณชินวัตรในวันนั้นเนี่ยมีข้อมูลนะคะว่าพยานเห็นนายสมชายครั้งสุดท้ายที่รามคำแหงจากนั้นก็เห็นว่ามีชาย 4 คนลากเขาเข้าไปในรถจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นเขาอีกเลยค่ะเจ้าหน้าที่ 5 คนก็ถูกบังคับให้สืบสวนคดีของนายสมชายแล้วก็พ้นผิดไปในปี 2558 ต่อมาทางคดีเนี่ย DSI ก็ได้ปิดคดีนี้หลังจากที่ไม่มีผลในการสืบสวนมาถึง 12 ปีไม่สามารถหาสาเหตุการเสียชีวิตได้ของนายสมชายรวมถึงยังไม่ได้รับคำอธิบายใดๆเพิ่มเติมด้วยนะคะซึ่งวันนี้ในโอกาสครบรอบ 17 ปีในการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยภรรยารวมถึงทางแอมเนสตี้เองก็มาร่วมกันทวงถามความคืบหน้านอกจากนี้ก็ยังมีการปล่อยรถตุ๊กๆจำนวน 17 คันด้วยรถตุ๊กๆที่ว่านี้มีความหมายนะคะเพราะว่าด้านหลังรถตุ๊กๆเนี่ยจะมีการติดป้ายที่ว่านี้เป็นป้ายตามหาทนายสมชายนี่ค่ะถามว่าทนายสมชายอยู่ไหนเพื่อจะให้รถตุ๊กๆเนี่ยวิ่งรณรงค์ไปทั่วกรุงเทพรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยรวมถึงมีการรณรงค์ผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะคือให้อยากให้เป็นปรากฏการณ์เลยเขาบอกว่าให้ติดแฮชแท็กคำว่าทนายสมชายอยู่ไหนเพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียลด้วยล่ะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ